สวัสดีค่ะ คณะทำงานสำนักงานสีเขียว หมวด ห้า ศูนย์มนสารและสื่อการศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จะมาสาธิตวิธีการทำถุงหอมดับกลิ่น ใช้สำหรับแขวนในห้องน้ำ ในรถยนต์ ในตู้เสื้อผ้า หรือตู้เก็บรองเท้า ด้วยสมุนไพรไทย สามารถทำตามได้ง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสมุนไพรที่จะใช้ทำถุงหอมดับกลิ่น มีด้วยกัน สาม อย่าง คือ มะกรูด ใบเตย และตะไคร้หอมค่ะ มาต่อกันที่ส่วนผสมและอุปกรณ์นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ มีดและเขียง ไม้พาย ถ้วยผสม ถุงผ้าสำเร็จรูป การบูน และสมุนไพรทั้งสามชนิด นั่นก็คือ ใบเตย ตะไคร้หอม และผิวมะกรูดค่ะขั้นตอนแรก เราจะเริ่มต้นด้วยการหั่นสมุนไพรนะคะ หั่นใบเตยตะไคร้หอมให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นปอกผิวมะกรูดและหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เช่นเดียวกันค่ะ ตะไคร้หอม นอกจากจะหอมแล้ว ยังมีสรรพคุณในการไล่ยุงด้วย และผิวมะกรูดที่มีน้ำมันหอมระเหยจะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยในการดับกลิ่นอับได้ดีค่ะหลังจากหั่นสมุนไพรเรียบร้อยแล้ว ให้นำสมุนไพรทั้งสามอย่างนี้ไปตากแดดสัก หนึ่งถึงสอง แดดให้แห้งสนิทก่อนนะคะ มาถึงขั้นตอนการผสม นำสมุนไพรที่ตากแดดเรียบร้อยแล้ว นำมาผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำการบูนมาผสมในสัดส่วนที่เหมาะสมหากส่วนผสมของการบูนมากเกินไป จะทำให้มีกลิ่นฉุนได้ เราจะใส่ประมาณ สอง ช้อนชา จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้าย การบรรจุใส่ถุง แนะนำให้ใช้ถุงผ้าที่โปร่งและระบายอากาศได้ดี เพื่อให้ถุงหอมสมุนไพร สามารถดับกลิ่นได้อย่างเต็มที่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ถุงหอมดับกลิ่นสมุนไพร กลิ่นหอมชื่นใจ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ